ครับเรามาอยู่กับ ลุงจูเนียร์กับ Slendytubby
แต่หนูจะจับ
ฮะกับน้องผมถ่ายอยู่ โอเค
โอ้ยอย่ามาชน
เราจะมา
ซูนแขนเขาเขามันมันมั่ว
อ่ะเราจะมาเราได้อันประมาณสิบสี่เอ้ยเหลือสิบสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็จะไปเก็บกันนะฮะ อืม โอ้ต้นไม้ นะเราจะเดินไป โอ้กระตุกกระตุก อะไรเงี้ย เอ้ยเฮ้ยดับดับโอเคเห็นคัสตาร์ดแล้วนึงโอ้กระตุก โอเคโอเคคัสตาร์ดหายขีดแล้วเอ้ยนี่ไงนี่ไง เก็บเก็บเก็บ อืม
เหลือเท่าไหร่ สิบสาม
เหลือสิบสามนะ โอเค ไม่ต้องสนใจใครนะครับสนแต่ผมกับน้องผมก็พอ ไหนต่อดี
ก็ทางซ้ายนี่
ขวา ท่านนี้มาทางขวาแล้วนี่ อืม เอ้ยเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วยูฮู
ก็ไม่ฮะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนะ มีคัสตาร์ดเห็นแล้ว
โยก็มัวแต่พื้นหลาย เห็นอยู่
เออเห็นทั้งสองอันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าอย่าเหมือนภาคแรกนะมึงลุกขึ้นมาใช่หรือเปล่านะไม่รู้สิครับ
หนึ่งหนึ่ง สี่
อ้า
พี่บิ๊กเวอร์มาอยู่
fuck you.
กิน